การทำการตลาดหลากหลายช่องทางหรือหลากหลายมิติสำหรับนักการตลาดดิจิทัลออนไลน์ หรือสำหรับท่านที่มองหาระบบการทำการตลาดดิจิทัลออนไลน์ ดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาทีเมนาโลหรือว่าอาน่านะคะอาน่าก็เป็น Massage Therapist แล้วก็เป็นนักการตลาดดิจิทัลออนไลน์นะคะ สอนทำการตลาดดิจิทัลออนไลน์ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อความสำเร็จของทุกคนค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะอาน่าก็จะมาแบ่งปันความรู้นะคะ เกี่ยวกับกลยุทธ์การทำการตลาดดิจิทัลออนไลน์หลากหลายมิติเลยนะคะ ไม่ใช่แค่มิติเดียวนะคะ ท่านจะต้องมีระบบการทำการตลาดที่ครบวงจรนะคะทำไมถึงเรียกว่า Chat Funnel Marketing Map Chat ก็คือระบบ Messenger Funnel ก็คือกรวยนะคะ Chat Funnel ก็คือเป็นศัพท์เทคนิคที่นักการตลาดเขาก็ใช้นะคะ ใช้ Funnel Sales Funnel Chat Funnel อะไรเงี้ย ถ้าท่านเข้ามาในวงการ ถ้าท่านกำลังจะเริ่มต้นการทำการตลาดดิจิตอลออนไลน์ ท่านจะต้องรู้ศัพท์พวกนี้นะคะอาน่าอาจจะอินอยู่คนเดียวนะคะ แต่อาน่าอยากจะให้ท่านดูวิดีโอของอาน่าไปเรื่อยๆนะคะ ดูวิดีโอให้จบนะคะ ถ้าท่านเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมคลิก subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาอาน่าอัปโหลดวิดีโอหรือเทคนิคใหม่ๆในการทำดิจิตอลออนไลน์นะคะ แชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้กลยุทธ์ใหม่ๆ ในการทำการตลาดดิจิตอลออนไลน์ เพราะว่าการทำการตลาดดิจิตอลออนไลน์ ไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่ Facebook ไม่ใช่แค่ YouTube นะคะ เราก็จะต้องครอบคลุมนะคะ ครบวงจรทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็เริ่มต้นกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะอาน่าก็ได้สร้างระบบ Chat Funnel Marketing นะคะ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะคะ เพราะว่าจาก Sales Funnel นะคะ ถ้าเป็น Sales Funnel เนี่ย มันก็จะกว้างไปอาน่าก็เลยนำเอาระบบ Chat Funnel Chat มาสร้างเป็น Funnel นะคะ มาสร้างเป็นระบบในการทำการตลาดดิจิตอลออนไลน์นะคะ สามารถที่ใช้ได้ทั้งไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ ก็สามารถที่จะ integration กับระบบนี้ได้นะคะ โอเค งั้นก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ นี่คือ Chat Funnel Marketing Map นะคะ Chat Funnel Marketing Map ก็คือ Sales Funnel ที่อาน่าได้ประยุกต์ขึ้นมานะคะ โดยนำระบบ Chat Marketing นะคะ มาประยุกต์เป็นระบบ Sales Funnel นะคะ โอเค Funnel Phase ที่ 1 นะคะ ก็คือ Lead Magnet นะคะ Lead Magnet ท่านจะต้องเข้าใจนะคะ ถ้าท่านอยู่ในวงการดิจิตอลออนไลน์ ท่านจะต้องเข้าใจคำว่า Lead Magnet Lead Magnet ก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง Magnet ก็คือแม่เหล็กใช่ไหมคะ Lead Magnet ก็คือแม่เหล็ก คูปองส่วนลด ท่านอาจจะนำเสนอคูปองส่วนลด อันนี้อาน่าพูดกว้างๆนะคะ หรือว่าท่านแจกเทคนิคสูตรต่างๆ หรือท่านแจก PDF นะคะ แจกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือหนังสือนะคะ แล้วแต่นะคะ นี่ก็คือเป็นเรียกว่า lead magnet นะคะ ถ้าสำหรับร้านนวดอาน่าก็สร้างระบบขึ้นมาเป็นคูปองส่วนลดนะคะ คูปองส่วนลดของร้านนวดนะคะ ก็เรียกว่า lead magnet นะคะ ต่อมา Phase ที่ 2 หรือช่วงที่ 2 นะคะ Tripwire พอลูกค้าเข้าได้ lead magnet ของเราแล้วใช่ไหมคะ พอเขาเข้ามาแล้วเราก็จะมีการนำเสนอ Tripwire Tripwire หรือข้อเสนอส่วนแรกที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ อาจจะเป็นสินค้าที่ถูกที่ไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือท่านก็ต้องสร้างระบบของท่านขึ้นมานะคะ ท่านก็ต้องว่าอะไรเป็น Tripwire หรือข้อเสนอส่วนแรกที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ ต่อมานะคะ funnel phase ที่ 3 นะคะ phase ที่ 3 นะคะ ก็เป็น upsell ก็คือข้อเสนอหลักพอลูกค้าเข้ามาในร้านเราแล้วนะคะ เรามีอะไรมีข้อเสนอหลักอะไรก็คือขายแพ็กเกจเปิด member นะคะ ถ้าเกิดเป็นร้านนวดก็ขายแพ็กเกจเปิด member ใช่ไหมคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ท่านก็ต้องคิดแล้วนะคะ ท่านจะต้องเตรียมการนะคะ คือสูตรนี้ใช้ได้กับทุกธุรกิจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านนวดอะไรเงี้ยเพราะเป็น universal นะคะ พอลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมีการนำส่ง Delivery หรือว่าคูปองใช่ไหมคะ เดี๋ยวอาน่าจะยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าลูกค้าเขาคลิกเข้ามานะคะเขาคลิกในโฆษณาของเรานะคะ เราแสดงโฆษณาไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน Facebook YouTube นะคะ พอเขาคลิกเข้ามาในระบบของเรานะคะ เราก็นำส่งคูปองนะคะ เพราะว่าเราจะนำเสนอคูปองส่วนลดในการมาครั้งแรกของลูกค้านะคะ กลยุทธ์ sales funnel นะคะ แต่อาน่าเปลี่ยนเป็นกลยุทธ์ chat funnel นะคะ ก็คือเป็น sales funnel เหมือนกันนะคะ ทีนี้พอลูกค้าเขาคลิกเข้ามาเพื่อจะรับคูปอง เราก็นำส่งคูปองให้เขา พอเรานำส่งคูปองให้เขาเสร็จแล้วเราก็มีการ say hi นะคะ greeting ว่านี่จากเพจของเรานะ คุณได้รับคูปองนะคะ แล้วคุณจะให้เราแจ้งเตือนคุณไหมว่าเวลาคูปองของคุณจะหมดอายุ เวลาคูปองของคุณจะหมดอายุจะให้เราแจ้งเตือนไหมเราก็มีoption ให้เขาว่าเขาอยากจะให้เราแจ้งเตือนไหมถ้าเขาไม่ให้เราแจ้งเตือนเราก็จะไม่สแปมลูกค้านะคะนี่คือระบบนี้อาน่าก็วางเกมไว้หมดแล้วว่าเราจะไม่มีการสแปมลูกค้า นี่คือการผสมผสานระหว่าง Pay Marketing แล้วก็ Free Marketing ก็คือเราจะต้องมีหลายมิตินะคะ เพื่อที่เราจะประหยัดเงินในการทำโฆษณานะคะโอเค ต่อมานะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ follow up เขาถ้าเกิดว่าลูกค้ายอมรับให้เราแจ้งเตือนเขาเราก็ follow up เขาว่าคูปองของคุณใกล้หมดอายุแล้วนะอีก 20 วันนะคะ เราก็แจ้งเตือนเขาว่าคูปองของคุณจะหมดอายุแล้วนะรีบมาใช้นะอะไรเงี้ยหรือว่า 1 วันก่อนที่คูปองจะหมดอายุอย่างเงี้ยนะคะ บางคนชีวิตมีการเร่งรีบมีการลืมไปเลยก็ได้ใช่ไหมคะโอเค ไปต่อ นี่คือกระบวนการนะคะ customer journey หรือว่าเส้นทางการเป็นลูกค้าของเรานะคะ เราได้วางเส้นทางในการเข้ามาเป็นลูกค้าของร้านเรานะคะ พอลูกค้าเข้ามานะคะ เราก็มีการเซลล์ใช่ไหมคะ พอลูกค้าเข้ามานำคูปองเข้ามาใช่ไหมคะนำคูปองเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็เท่ากับว่าเราเซลล์แล้วใช่ไหมคะ เราปิดการขายแล้วนะคะเขามาใช้บริการของเราใช่ไหมคะ พอเขามาใช้บริการของเราเขาก็กลายเป็นลูกค้าของเรานะคะ become your customer ใช่ไหมคะ ก็คือเขากลายมาเป็นลูกค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเขากลายมาเป็นลูกค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไป step ต่อมานะคะ step ต่อมาก็คือเราต้องสร้างพันธสัญญานะคะ พันธสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือมี reward bonus นะคะ reward bonus stamp card นะคะ 10 ครั้งแถม 1 ครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านนวดทุกธุรกิจสามารถที่จะมีที่จะสร้างพันธสัญญาอะไรก็ได้นะคะ เช่น Stamp card ซื้อ 10 ครั้งแถม 1 ครั้ง หรือว่าเปิดแพ็กเกจหรือว่าเปิด member เป็นสมาชิกอะไรประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ step ต่อไปนะคะเขาก็จะมาเป็นลูกค้าพอเรามีพันธสัญญากับเขาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเราสร้างพันธสัญญากับเขา พอเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะกลายมาเป็น loyalty customer นะคะ หรือลูกค้าชั้นดี ลูกค้าชั้นเลิศนะคะ แล้วไปบอกต่อนะคะ คนส่วนมากก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราชอบร้านไหน เราชอบทานข้าวร้านไหน เราก็ไปร้านนั้นประจำประจำแล้วเราก็ไปบอกเพื่อนว่าร้านนี้อร่อยนะ ก็เหมือนกันนะคะ เราไปนวดร้านนี้เอาร้านนี้นวดดีนะ ช่วยคอฉันน็อตของฉันหายเลยอะไรเงี้ยเราก็บอกนะคะ นี่ก็คือการทำการตลาดแบบ free marketing free marketing ก็คือ word of mouth ไงล่ะคะ คือการตลาดปากต่อปากนะคะ นี่ฟรีกลยุทธ์ free marketing ที่อาน่าได้สอดแทรกเข้าไปในกลยุทธ์นี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ พอเขาเป็นลูกค้าชั้นดีบอกต่อเห็นไหมคะ เราก็ยังมี refer system อาน่าก็มี refer system ให้เขาแชร์ card นะคะ แชร์ card บอกกับเพื่อนของเขานะคะ ก็คือ refer system จริง ๆ แล้วเขาถ้าเราดีกับเขาเนี่ยเขาก็จะไปบอกต่ออยู่แล้วนะคะ ไปบอกต่อแบบฟรีๆอยู่แล้วแบบ free marketing นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีน้ำใจให้เขาใช่ไหม ถ้าเขา refer แล้วเขาจะได้แต้มของลูกค้าที่ refer มันก็ทำให้เรากระตุ้นการขายได้เร็วขึ้นถูกไหมคะ เห็นภาพไหมคะว่ามันก็จะทำให้เรากระตุ้นลูกค้าได้มากขึ้น refer เรามีลิงก์ให้เขาส่งให้เพื่อนเขาว่าเนี่ยแชร์คูปองให้เพื่อนนะ ถ้าแชร์คูปองให้เพื่อนนะ คุณจะได้แต้มนะคะ ก็มันเป็นการกระตุ้นนะทำให้เขา take action อยากจะลงมือทำอะถ้า refer แบบไม่มีข้อตกลงอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรเขาก็เออก็ยังมันก็ไม่สนุกมันไม่ active มันไม่ motivate ไงอะคะแต่ถ้าเกิดเรามีระบบ refer แล้วให้แต้มให้สะสมแต้มเขาก็อยากจะทำอยากจะ motivate ใช่ไหมคะบอกว่าแชร์อันนี้ให้เพื่อนแล้วคุณจะได้ส่วนลดเท่านี้ หรือคุณจะได้แต้มคุณจะได้คะแนนจากที่เพื่อนคุณมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะ เป็น option นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่บางคนบอกว่าจะลดอะไรนักหนา ฉันไม่อยากลด ฉันไม่อยากก็โอเค อันนี้ก็คือแล้วแต่ความคิดนะคะ แล้วแต่ mindset นะคะ เพราะว่าถ้าท่านต้องการที่จะให้ธุรกิจท่านเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ ดีกว่าที่เราจะไป run ad นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่ใช่เมื่อไหร่นะคะ เหมือนเรางมเข็มในมหาสมุทรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีระบบ refer เนี่ย ก็คือ free traffic แล้วก็ warm lead ก็คือลูกค้าที่เขา refer เขาก็จะเข้ามาในร้านเราได้แบบไม่ต้องเขาไม่ต้องสืบหาข้อมูลอะไร เพราะเขาไว้ใจเพื่อนของเขาเพื่อนที่เขา refer มันข้อมูลมันน่าเชื่อถือมากกว่านะคะ มากกว่าที่เขาจะไปเจอเราในช่องทางอื่นนะคะ โอเค ก็คือพลังของ word of mouth มันทรงพลังมากๆนะคะ ต่อมานะคะ พอเรา refer เสร็จแล้วเราก็มีการ build relationship นะคะ การ build relationship นะคะ ถ้าเขาคุ้นเคยกับเรา เราขอให้เขา testimonial ให้เรารีวิวให้เราใช่ไหมคะ เห็นไหมคะที่ Google น่ะ ที่เขามีรีวิวเยอะๆ เราก็จะ ranking อันดับหนึ่งเลยนะคะ อาน่าก็มีระบบรีวิวให้ลูกค้าด้วย เราก็จะมีพอเขาทำอะไรให้เราเราก็มีน้ำใจให้เขาไงคะ ก็คือเขาก็ยิ่งอยากจะทำให้เราก็ยิ่งจะประทับใจร้านเรามากกว่านะคะ ก็คือเราก็ build relationship long term relationship นะคะ ไม่ใช่แค่สั้นๆ ไม่แค่สั้นๆ ก็คือถ้าท่านต้องการแบบสั้นๆ ก็รอ walk in เข้ามาเมื่อไหร่จะมากลับเข้ามาก็โอเคอ่ะก็คือท่านได้ไอเดียนะคะว่าก็คือพอเรามีระบบ testimonial นะคะ มันก็สะดวกสบายกับลูกค้านะคะ เราก็จะมีระบบรีวิวให้ลูกค้านะคะ ก็คือเราจะส่ง เราก็จะมีลิงก์ เราสามารถที่จะแนบลิงก์เว็บไซต์ของเราหรือเพจ Facebook เพจของเราให้ลูกค้ารีวิวไงล่ะคะ ก็คือเพิ่มการ ranking นะคะ เพิ่มการรีวิว testimonial ทำให้ร้านของเราก็มี reputation หรือชื่อเสียงได้เร็วขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ที่อาน่าได้สอดแทรกไว้นะคะ นี่ก็เป็นกลยุทธ์คือลูกค้าเข้ามาแค่ครั้งเดียวนะคะ เราหลุดเข้ามาแค่ครั้งเดียว เราก็จะสอดแทรกกลยุทธ์ต่างๆนะคะ เข้าไปในระบบเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ ท่านได้ไอเดียแล้วนะคะอาน่าหวังว่าท่านจะเห็นภาพนะคะ ว่ากลยุทธ์นี้มันทรงพลังมากๆนะคะ โอเคต่อค่ะ ทีนี้เรามาดูสูตรแห่งการเจริญเติบโตของธุรกิจนะคะ สูตรแห่งการเจริญเติบโตของธุรกิจก็คือรายชื่อ คูณลูกค้า คูณกำไร คูณความถี่ในการซื้อนะคะ ก็เท่ากับโอกาสในการเจริญเติบโตนะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า lead lead ก็คือรายชื่อไงคะ lead magnet เพื่อที่ดึงดูดเขาเข้ามาใช่ไหมคะ นี่ก็คือ attraction marketing อะนะคะอาน่าก็สอดแทรกทั้ง attraction marketing หรือว่าการตลาดดึงดูดนะคะ พอเสร็จแล้วเขาก็มาเป็นลูกค้าใช่ไหมคะ lead คูณ customer คูณ margin นะคะ หรือกำไรนะคะ แล้วก็คูณความถี่ ก็เท่ากับ growth potential นะคะ growth potential ก็คือการเจริญเติบโตของธุรกิจท่านแบบรวดเร็วนะคะ ถ้าเข้ามาเร็วก็มีรายชื่อเข้ามา แล้วรายชื่อกลายเป็นลูกค้า แล้วก็คูณกำไร ก็คูณความถี่ในการซื้อนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสในการเจริญเติบโตของท่านนะคะ ก็เท่ากับโอกาสในการเจริญเติบโตของท่านนะคะ นี่ก็คือสูตรแห่งการเจริญเติบโตของธุรกิจ ท่านจะได้เห็นภาพนะคะ เรามาดูตรงนี้กันค่ะ 2 รายชื่อ รายชื่อหรือ lead นะคะ 2 รายชื่อ เท่ากับ 2 เท่าโอกาสในการเจริญเติบโตของธุรกิจ ถ้าท่านมี 2 รายชื่อ มี 2 ลูกค้า เท่ากับ 4 เท่าโอกาสในการเจริญเติบโตของธุรกิจ แต่ถ้าท่านมี 2 รายชื่อ มี 2 ลูกค้า แล้วก็มี 2 กำไรนะคะ เท่ากับ 8 เท่าโอกาสในการเจริญเติบโตของธุรกิจนะคะ ต่อมา ถ้าท่านมี 2 รายชื่อ มี 2 ลูกค้า มี 2 กำไร มี 2 ความถี่ในการซื้อซ้ำ เท่ากับ 16 เท่าในการเจริญเติบโตของธุรกิจนะคะ หลายธุรกิจที่ปิดตัวลง เนื่องจากเขาไม่เข้าใจสูตรการทำการตลาดสูตรนี้นะคะ ที่นักการตลาดระดับโลกเขาก็ใช้สูตรนี้กันนะคะ โอเคค่ะอาน่าหวังว่าท่านจะได้ไอเดีย get idea นะคะ แล้วเอาสูตรนี้ไปทำธุรกิจของท่านให้เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นหลายเท่าทวีคูณนะคะอาน่าอยากจะถามท่านสักนิดนะคะ แล้วลูกค้าเยอะๆ มีความหมายต่อท่านอย่างไรบ้างคะ แต่นักธุรกิจส่วนมากไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ไม่อยากลดราคา อยากทำกำไรเลยนะคะ ซึ่งโอกาสมันเป็นไปได้น้อยมากนะคะ นอกจากร้านของท่านเป็นเจ้าตลาดแล้วนะคะ เป็นเจ้าตลาดเปิดมานานแล้วนะคะ ท่านก็ลองสังเกตดูนะคะว่าทำไมทุกบริษัทกูปองเขายังอยู่ได้ถูกแสนถูกนะคะ แต่ก็ยังมีร้านเยอะแยะมากมายนะคะ มาลงโฆษณากับบริษัทกูปองนะคะ เพราะว่ามัน work ไงล่ะคะ เช่น ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านสเต็กอะไรเงี้ยนะคะ ร้านอาหารเนี่ยพอลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาก็มีขายเครื่องดื่ม ขายแอลกอฮอล์นะคะ เพราะตรงนั้นจะเป็นตรง make เงินนะคะ นั่นก็เพราะว่ามัน work ไงล่ะคะ มันยังได้ถึงจุดคุ้มทุนของเขานะคะ ลูกค้าบางส่วนอาจจะกลับไปหาเขาโดยไม่ผ่านคูปองนะคะ เขาก็คิดค่าเฉลี่ยออกมานะคะ มันก็คุ้มไงล่ะคะ ท่านเห็นไหมคะว่านี่คือกลยุทธ์นะคะ ท่านยอมจ่ายเท่าไหร่ในการมาครั้งแรกของลูกค้านะคะอาน่าก็พูดไว้แล้วในถ้าใครเป็นนักเรียนของอาน่านะคะ ท่านก็จะได้รู้ว่ากลยุทธ์การทำการตลาด sales funnel หรือว่าการทำการตลาด paid advertising นะคะ ท่านก็จะรู้นะคะว่าการทำการตลาด paid advertising นะคะ ท่านก็จะรู้นะคะ ท่านต้องการธุรกิจของท่านเติบโตนะคะ ท่านก็จะต้องใช้กลยุทธ์นี้ที่นักการตลาดระดับโลกเขาก็ใช้กลยุทธ์นี้กันนะคะ เห็นไหมคะว่าทำไมเขาถึงยังใช้คูปองอยู่เนาะก็เพราะว่ามัน work ไงคะเพราะว่ามัน work แล้วพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ มันมีวิธีที่ดีกว่านี้ ถ้าพวกเขารู้วิธีนี้นะคะเขาก็จะเหลือกำไรเป็นทวีคูณเลยทีเดียวนะคะเขาก็จะประหยัดเงินมากเลยนะคะ ที่ต้องไปแบ่งให้กับคูปองอะนะคะ ก็คือตั้งแต่แบ่งครึ่งเลยอะไรเงี้ยครึ่งต่อครึ่งเหมือนสมัยก่อนอาน่าเคยลงคูปองอาน่าต้องแบ่งครึ่งต่อครึ่งกับคูปองนะคะ แทบไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ แล้วอาน่าอยากจะถามท่านว่าท่านคิดว่าวิธีนี้ทรงพลังไหมคะ ท่านจะมีอิสรภาพมากขึ้นทั้งเวลาและเงินใช่หรือไม่คะ ท่านต้องการมีเวลาไปเที่ยวไปเวเคชั่นสนุกสนาน ไปเที่ยวกับครอบครัวใช่ไม่ใช่คะ ท่านต้องการชนะไปพร้อมกันใช่หรือไม่คะอาน่าหวังว่ากลยุทธ์นี้นะคะ จะทำให้ท่านได้ไอเดียนะคะ แล้วเอาไปลงมือทำให้กับธุรกิจของท่านเติบโตเป็นหลายเท่าทวีคูณนะคะ เพื่อการมีอิสรภาพทั้งการเงินและเวลา แล้วสามารถที่จะไปสนุกสนานไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วก็ชนะไปพร้อมๆกันแล้วเราเจอกันที่ความสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกลยุทธ์นี้นะคะอาน่าหวังว่าท่านจะได้ไอเดียในการทำการตลาดและก็ grow your business นะคะ เติบโตธุรกิจอย่างรวดเร็วเป็นหลายเท่าทวีคูณนะคะ โอเคค่ะ ถ้าท่านไม่ต้องการพลาดวิดีโอที่อาน่ากำลังจะมาเผยเคล็ดลับในการทำธุรกิจดิจิทัลออนไลน์แล้วก็อย่าลืมคลิก subscribe นะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาอาน่าอัปโหลด trick ใหม่ๆนะคะ กลยุทธ์ใหม่ๆ แล้วก็คอมเมนต์อยากให้อาน่าทำวิดีโอแบบไหนนะคะ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่ต้องการเข้ามาทำธุรกิจดิจิทัลออนไลน์ให้รู้เยอะๆนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็แล้วเราไปเจอกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย